สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งจากช่องทุ่งพุทราครับ วันนี้ก็จิมาพาพี่น้องมาดูเขาไถนาเริ่มตอนนี้กำลังเริ่มดำนาแต่ว่าหน้านี่จะเป็นนาปรัง ตอนนี้วันที่หนึ่งเมษาก็เริ่มทำนาปรังโดยทำไมถึงมาทำนาปรังรอบนี้ปกตินาปรังก็จะมีรอบประมาณเดือนธันวาเนาะเพิ่งเกี่ยวเสร็จ แต่ที่บางคนก็มาทำช่วงนี้เพราะว่าก็ประเมินว่าช่วงกรกฎาช่วงนั้นปกติจะมีฝนทิ้งช่วงก็พอดีเลยช่วงเกี่ยวเขาเสร็จแล้วก็ทำนาปีต่อเลยครับมีฝนตกแถวช่วงนั้น ก็พื้นที่แปลงนี่เจ็ดไร่นะครับก็จะหว่านแบบแห้งๆหลังจากหว่านเสร็จแล้วก็ถึงจะสูบน้ำใส่ตอนนี้ทีมรถไถก็มาไถเตรียมดินไว้เรียบร้อยทีมหว่านกลับมาถึงแล้วนะครับอันนี้รถไถเป็นของผู้ใหญ่สำเริงรันมาของผู้ใหญ่สำเริงหมู่ยี่สิบคือบ้านพุทรานี่มันมีหลายหมู่มีทั้งหมดหกหมู่เป็นบ้านใหญ่เดี๋ยววันหลังจะพูดให้ฟังนะครับนี่ครับผู้ใหญ่ก็มาขับรถเองเลยรถไถครับก็ไถดะไว้เรียบร้อยตอนนี้ก็มาไถเอออืมทีมงานหว่านข้าวก็มาพอดีเออตะวันฉายว่าเหมากันสองคนหว่านเนื้อที่เจ็ดไร่หว่านไร่ละเจ็ดสิบอ่าคนรับจ้างกินก็พอมีรายได้ปกติการทำนาปรังในเขตนี้ก็จะมีอยู่สองช่วงที่เขาทำกันเพราะว่าช่วงแรกก็คือช่วงเดือนธันวาคมแต่พอช่วงที่สองก็จะมาเริ่มทำกันช่วงนี้แหละเพราะว่าปกติแล้วช่วงหน้าฝนเดือนพฤษภาหลังสงกรานต์นี่ฝนก็เริ่มตกแล้วพอฝนตกปุ๊บมีน้ำทำนาพอได้ทำนาปรังอยู่พอมิถุนาหรือกรกฎาก็จะเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงพอดีช่วงนั้นก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนาปรังเสร็จแล้วก็ทำนาปีต่อเพราะนั้นก็แล้วแต่เจ้าของนาเจ้าภาพเขาที่ชอบเขาที่ทำช่วงไหนวันนี้แสงก็อาจจะไม่ค่อยพอเพราะว่าท้องฟ้าก็มีเมฆขมุกขมัวอยู่มืดๆสักหน่อยแดดยังมีออกตอนนี้ก็สายแล้วถ้าเป็นไปไร่ไปสวนนี่โอ้ยอากาศกำลังเย็นสบาย พันธุ์ข้าวปลูกที่ใช้นี่เป็นพันธุ์หกหนึ่ง ซึ่งเป็นพันธุ์ของเขานาปรัง พอปลูกช่วงนี้แล้ว ก็เดี๋ยวเกี่ยวเขากับประมาณกรกฎาเสร็จแล้วก็จะทำนาปีพร้อมเลย นะก็จะมีฝนทิ้งช่วงบางทีมันก็มีประโยชน์อยู่ ส่วนน้ำทาก็ ดูจากการพยากรณ์อากาศก็ว่าวันนี้ฝนจะตก ก็จะตกจริงไหม แต่มีตกจริงก็สูบน้ำใช้ อ้าวตอนนี้ ทีมรถไถไถเรียบร้อยแล้วก็กินเขาบรรยากาศกินเขากลางทุ่งครับมาทำไรทำนา
เป็นครับ
ผู้ใหญ่หมู่เก่ากับผู้ใหญ่หมู่ยี่สิบโอ้ผู้ใหญ่หมู่เก่าหมู่สิบเจ็ด บ้านพุทรานี่มีทั้งหมดหกหมู่เป็นบ้านใหญ่บ้านเก่าบ้านแก่ แต่ว่าสภาพภูมิสังคมก็ยังเป็นวิถีชีวิตแบบ แบบชนบท แบบ ชาวไร่ชาวนาสังคมเกษตรกรรม อาชีพหลักก็ทำนานี่แหละ หลายวันมานี่ก็หลายคลิปมานี่ก็พาไปพี่น้องไปตะโคก ฝนมันยังมีตก แต่ตอนนี้ เริ่มที่เขานาฝนแล้ว ก็จะพามาดูถงอีกมุมหนึ่ง อยู่คนละฝากของบ้านพุทราเลย นะครับ พิกัดตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพุทราตำบลรังกายใหญ่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ก็อยู่ออมอมเอ็มเอ็มแถวนี้แหละยังไปไหนไม่ได้ โควิด <laughs> ที่หน้าแปลงนี่ก็ติด เหมือง ตอนนี้ก็มีน้ำไหลเอื่อยๆ ก็สบายใจได้หน่อยนึงวันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ยังมีน้ำให้สูบใส่ทำนา ซึ่งนาปรังช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีคนทำ กับปัญหาการแย่งน้ำก็คือจะมีมี ผ่านไปอีกสัก ไม่กี่วันหลังสงกรานต์ก็จะมีน้ำฝนมาอีก เป็นธรรมชาติของท้องทุ่งที่นี่ แถวนี้ก็เป็นที่นาในเขต ที่ราบลุ่มสองฝั่งแม่น้ำมูล ก็จะมีคลอง สาขา ตรงนี้ก็เรียกว่าคลองเค็ม ก็น้ำจืดธรรมดานี่แหละแต่ว่าคลองเค็มนี่มันเป็นชื่อเฉยๆก็เป็นทุ่งกว้าง อยู่ฝั่งน้ำมูลก็จะอยู่นู้นอยู่ทางไกลๆนู้น สุดลูกหูลูกตาเลย รถไถไถแล้วทีมหว่านก็เริ่มลงมือหว่าน วันนี้ก็มีคนมาหว่านอยู่สองคน นะครับ ก็มีเลอซะโลซักกับตะวันฉาย รับเหมากันสองคนเลย กระจ้างกันรายละเจ็ดสิบบาท อันนี้ก็รับจ้างหว่านเขาเป็นอาชีพอยู่แล้วทั้งหว่านปุ๋ยทั้งฉีดยาคุม ใครสนใจต้องการ คนรับจ้างก็มาติดต่อได้ โลสะก็อยู่หมู่สิบสี่ ส่วน ตะวันฉายก็อยู่หมู่เก้าถามหาแถวนี้แหละเขารู้จักกันหมด ก็ใช้เครื่องทุ่นแรงครับใช้เครื่องหว่านข้าว สะพายหลัง มีเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ตอนนี้ก็กำลังเติมพันธุ์ข้าวลงไปในถัง อีกคนหนึ่งก็หว่านหมดแล้วกำลังมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาละมาเติมวัตถุดิบ เป็นไงวันนี้ร้อนไหม
วันนี้อากาศดีกว่า
โอ้อากาศดี เอาอากาศดีก็ลดราคาบ่เฮือมีเหนื่อย เอาแพงซะไป <laughs> อืม ทำไปทำไปอย่าบ่นอย่าบ่น
เขาไม่ได้เขาหน่อยของเขาเขา ขัดเขาเนี่ยมาเรียบร้อยเลยเนาะ เรากินเขายังไงเนี่ยมาเนี่ย
กินแล้ว ยังเหลือแต่เรายังไม่ได้กิน
เพื่อนให้กินได้มีกินบอกว่ากินแล้ว แต่เหลือแต่ยอดมัน
อืม กินบ่อยหลายสำนี่ก็อ้วนแล้วแหละ
นี่ก็เขาเรา
อืม
ขัดแต่นี่ยามเกี่ยวแล้วไปเจ้าเขาปลูกไปแล้วตรงนี้ได้
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพันธุ์ข้าวปลูก ใส่เติมลงไปในถังเพื่อไปหว่านต่อไป ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ หลังจากหว่านเสร็จแล้วรถไถก็มาคราด นู้นทางนู้นก็คราดตาม ตรงนู้นไกลๆนู้นก็จะมี รถไถอยู่คันหนึ่งอันนั้นก็ ไถคราดตามเพื่อคราดกลบ เพราะว่าก็จะมีนก มากินเม็ดพันธุ์โอ้มันจะมีทันงอกเลยก็มีนกเต็มล่ะ มาลงเต็ม
แกเขาไม่หาแล้ว เฮ้ยว่าดูว่าใช่ตัวว่าหลังจากฝนตกบ่
ก็เสร็จเรียบร้อยครับเจ็ดไร่
อ่าตกบ่ายโมง
หวานแป๊บเดียวเสร็จงานนี่เราไปงานไหนต่อลุงโล
พักแล้วครับ
พักละหมดแล้ว โอ้ยก็มีพากันแห่ทำนาช่วงนี้หลายๆเนาะจะได้มีงานทำ
จะผัก
อืม
ทำนายามนี้เขาไม่ค่อยสมัยนี้มีทำนานหรอก
อืม แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโอ้ต้องมานอนนาเลยเนาะ
อ่าไม่ ปตกาเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นที่ทอดปลาเนี่ยดิ
โอ้
เออทอดน้ำกระท่อมอยู่มุมนู้น
อืม
ไม่มีปตกา
เกี่ยวเขากับวันเดียว
เขาที่พอกันไหม
ดำนากับวันเดียว
อะไรอะไรหรอก
วันนี้เนี่ยว่า
เดี๋ยว ได้หกสิบบาทเดียว
ที่กายน้ำมันสามสิบปีน้ำมัน
มาในก้อนน่ะ
ปีนี้น้ำมันแพงขึ้น สิบบาท
ได้รอบเที่ยงวัน
ก็เหลือไถกลบแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็มาลุ้นฝนละครับทีนี้ ถ้าฝนไม่ตกกับพรุ่งนี้ก็จะมาสูบน้ำใส่ นะครับ อ่านี่ก็เป็นขั้นตอนเริ่มต้นการทำนาของฤดูกาลนี้ก็ยังเป็นนาปรังอยู่ ซึ่งลุงทุ่งก็จะหาโอกาสมาดูทำนาเดี๋ยวก็เริ่มทำนาปี นะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้ว ไว้พบกันคลิปหน้าก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำวิถีชีวิต ของชาวจังหวัดนครราชสีมาต่อไป สวัสดีครับ